大家来唱，大家来唱，佛婆摩，佛婆摩，佛婆摩，佛得的那么真好玩。
สวัสดีครับเพื่อนผู้ฟังพบกันในวันนี้เราจะมาเรียนวิทยาลัยภาษาจีนทางอากาศภาคเรียนที่2บทที่5ของแบบเรียนชั้นกลาง บทที่5去喝茶ไปดื่มน้ำชา ในบทนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้คำสนทนาเกี่ยวกับการไปเดินช้อปปิ้งตามศูนย์การค้าหรือว่าไปดื่มน้ำชานั่งสนทนาพาที
第五课，去喝茶。一、对话。
谢谢你陪我去逛街。
不客气，我自己也很爱逛街。
我请你去喝茶。
好啊，顺便可以聊一聊。
第五课去喝茶บทที่5ไปดื่มน้ำชา คำว่า喝แปลว่าดื่มอย่างเช่นว่า喝水แปลว่าดื่มน้ำ喝鲜奶แปลว่าดื่มนมสด喝酒แปลว่าดื่มเหล้า喝醉了ดื่มเหล้าเมา喝西北风ถ้าแปลตรงตัวแปลว่ากินลมทิศตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งก็มีความหมายในทำนองว่าไม่มีอะไรจะกินนั่นเองเรียกว่า喝西北风ส่วนคำว่าฉาก็คือชา喝茶ก็คือดื่มชาหรือว่าดื่มน้ำชา ครับผู้ฟังต่อไปเราไปดูความหมายของคำสนทนาในบทนี้นะครับ谢谢你陪我去逛街ขอบคุณที่ไปเป็นเพื่อนเดินช้อปปิ้งกับฉัน谢谢你ก็คือขอบคุณ陪我ไปเป็นเพื่อนคอยติดตามไปเป็นเพื่อนหรืออยู่เป็นเพื่อนก็ได้คำที่ตรงกันข้ามได้แก่失陪แปลว่าขอตัว去逛街ไปเดินเตร่เดินช้อปปิ้งตามศูนย์การค้าตามตลาดคำว่า逛แปลว่าเดินเตร่นะครับส่วนคำว่าเจียแปลว่าตลาด去逛街ไปเดินช้อปปิ้งไปเดินเตร่ตามท้องตลาดหรือตามศูนย์การค้าเรียกว่า去逛街谢谢你陪我去逛街ขอบคุณที่ไปเป็นเพื่อนเดินช้อปปิ้งกับฉัน不客气我自己也很爱逛街ไม่เป็นไรหรือไม่ต้องเกรงใจหรอกผมเองก็ชอบเดินช้อปปิ้งเหมือนกัน不客气เป็นคำตอบที่ค่อนข้างจะสุภาพเวลาที่มีคนขอบคุณเรา我自己แปลว่าผมเอง自己แปลว่าตัวเองนะครับ我自己ก็คือผมเอง也很爱逛街ก็ชอบเดินช้อปปิ้งมากเหมือนกัน也很ก็คือก็มากเหมือนกัน爱逛街ชอบเดินเตร่ตามศูนย์การค้า不客气我自己也很爱逛街ไม่เป็นไรผมเองก็ชอบเดินช้อปปิ้งมากเหมือนกัน我请你去喝茶ฉันขอเชิญคุณไปดื่มน้ำชา ซึ่งก็หมายความว่าจะเลี้ยงน้ำชานะครับ我请你ฉันขอเชิญคุณหรือฉันจะเลี้ยงคุณ去喝茶ไปดื่มน้ำชา好啊顺便可以聊一聊ดีครับจะได้ถือโอกาสสนทนาพาทีด้วย顺便ก็คือถือโอกาสขณะที่ทำงานอย่างหนึ่งถือโอกาสทำงานอีกอย่างหนึ่งไปด้วยเรียกว่า顺便可以ก็คือสามารถหรือว่าได้เหลียวอี้เหลียวคุยสนุกสนุกหรือว่าคุยเล่นหรือสนทนาพาที好啊顺便可以聊一聊ดีครับจะได้ถือโอกาสสนทนาพาทีด้วยกลับมาฟังหลังจากทราบความหมายของคำสนทนาในบทนี้แล้วต่อไปขอให้เปิดไปที่หน้า24ของแบบเรียนนะครับเราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆในบทเรียนนี้ศัพท์คำที่หนึ่งเผยแปลว่าอยู่หรือว่าคอยติดตามไปเป็นเพื่อนอย่างเช่นว่าเผยถงก็คือคอยติดตามไปเป็นเพื่อนไปด้วยกัน我陪你去公园ผมคอยติดตามคุณไปที่สวนสาธารณะหรือผมไปเป็นเพื่อนคุณที่สวนสาธารณะกงหยวนก็คือสวนสาธารณะนะครับ ศัพท์คำที่สองเหลียวแปลว่าคุยกันเล่นๆเหลียวเทียนคุยกันในเรื่องมโนสาเร่หรือสนทนาพาที ศัพท์คำที่สามฉาแปลว่าชาหรือว่าน้ำชานะครับคำว่าชาในภาษาไทยน่าจะเลียนเสียงมาจากคำว่าฉาในภาษาจีนฉาเป็นเครื่องดื่มที่ชาวจีนนิยมดื่มมากที่สุดฉาเย่ก็คือใบชา ฉาฮวาก็คือดอกต้นชา ชิงฉาชาเขียว ชวนฉาใบชาที่เก็บในฤดูใบไม้ผลิ วูหลงฉาก็คือชาโอหลงเป็นชาที่มีชื่อเสียงชนิดหนึ่ง ขู่ฉาแปลว่าชาขม ศัพท์คำที่สี่顺便แปลว่าถือโอกาสหรือว่าถือโอกาสทำงานอย่างหนึ่งแล้วก็ทำอย่างอื่นไปด้วยเรียกว่า顺便เช่น你上街的时候请顺便帮我买1公斤糖เมื่อคุณไปจ่ายตลาดถือโอกาสช่วยผมซื้อน้ำตาลมา1กิโลกรัมด้วย我到这附近顺便来看看你ผมมาแถวนี้เลยถือโอกาสมาแวะเยี่ยมคุณด้วย ศัพท์คำต่อไป顺利แปลว่าราบรื่นเช่น一切都很顺利ราบรื่นทั้งหมดราบรื่นทุกอย่าง工作还顺利吧ทำงานยังราบรื่นอยู่หรือเปล่าทำงานราบรื่นไหม祝你顺利完成任务ขออำนวยพรให้คุณจงประสบความสำเร็จในภารกิจหน้าที่ ศัพท์คำต่อไปนะครับ自己แปลว่าตัวเองถ้าเป็น自己人ก็แปลว่าคนกันเองหรือพวกเดียวกัน这问题让我自己来解决ปัญหานี้ปล่อยให้ผมแก้ไขกันเอง ศัพท์คำสุดท้ายฉากวนแปลว่าโรงน้ำชาร้านที่ขายน้ำชาเรียกว่าฉากวน ครับผู้ฟังหลังจากที่ทราบความหมายของคำศัพท์ในบทนี้ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปขอให้เปิดไปที่หน้า25ของแบบเรียนเราจะไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกับคุณครู
3、练习。
你自己一个人去买书吗？
对。
我陪你去好吗？
我们顺便去茶馆坐一坐。
这家百货公司真方便，要什么有什么。
是啊，所以很顺利，把要买的东西都买到了。
你自己一个人去买书吗？คุณไปซื้อหนังสือคนเดียวใช่หรือไม่你自己แปลว่าตัวคุณเอง ถ้าเป็น你自己一个人แปลว่าคุณคนเดียว去买书吗ไปซื้อหนังสือใช่หรือไม่买书ก็คือซื้อหนังสือ买ก็คือซื้อ书คือหนังสือ买书ก็คือซื้อหนังสือ你自己一个人去买书吗คุณไปซื้อหนังสือคนเดียวใช่หรือไม่对ใช่ครับ我陪你去好吗ฉันไปเป็นเพื่อนคุณได้หรือไม่我陪你去ฉันไปเป็นเพื่อนคุณ好吗ดีหรือไม่หรือว่าได้หรือไม่我们顺便去茶馆坐一坐เราถือโอกาสไปแวะนั่งร้านน้ำชาสักครู่我们พวกเราหรือเรา顺便ถือโอกาส去茶馆坐一坐ไปแวะนั่งร้านน้ำชาสักครู่ไปแวะนั่งสักประเดี๋ยว坐一坐แปลว่าไปนั่งแป๊บเดียวไม่นาน这家百货公司真方便要什么有什么ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้สะดวกสบายจังหมายความว่าบริการเนี่ยสะดวกสบายนะครับมีครบทุกอย่าง หรือจะแปลว่าห้างสรรพสินค้าแห่งนี้บริการครบครัน要什么有什么หมายถึงจะเอาอะไรก็มีบริการครบครันทั้งนั้นหรือจะเอาอะไรก็มีทั้งนั้น是啊所以很顺利把要买的东西都买到了ใช่ครับ ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นจึงราบรื่นมาก ของที่ต้องการซื้อได้ครบหมดเลย是啊แปลว่าใช่แล้วใช่แล้วครับ所以แปลว่าเพราะฉะนั้น很顺利ราบรื่นมาก所以很顺利เพราะฉะนั้นจึงราบรื่นมาก把要买的东西ของที่ต้องการซื้อ都买到了ซื้อได้ครบหมดเลย把要买的东西都买到了ของที่ต้องการซื้อได้ครบหมดเลย กลับมาฟังสนทนาภาษาจีนกลางในบทนี้จะช่วยให้การใช้ภาษาจีนของท่านคล่องแคล่วขึ้นเราจะกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไป